สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาฝาก ห้า คู่อย่างเช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมครับ แจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจครับสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คู่ระหว่างทางด้านอตาลันตาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเซลติกครับ คู่นี้เตะกันตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า ครับ ที่สนามเกลวิสสเตเดียมครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ ลบหนึ่งทับหนึ่งจุดห้า สถิติคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ตารางคะแนนล่าสุดครับอตาลันตาครับ แข่งสอง ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง ได้สาม มีสี่คะแนนอยู่ที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนทางด้านเซลติกครับ แข่งสอง ชนะหนึ่ง แพ้หนึ่งครับ ได้หก เสียแปด มีสามคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบ ของตาราง วันนี้ครับอตาลันตาครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ มีเลตากีครับยืนเป็นหน้าเป้า และมีลุกแมนกับเตเกเลเล่ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุก ส่วนทางด้านเซลติกครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ มีฟูรุฮาชิครับกับมาเฮเดะและนิโคสันครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้า เรามาดู ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอตาลันตาครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ นัดล่าสุดครับออกไปชนะเวเลเซียมาครับที่ สองประตูต่อศูนย์ครับแบบไม่ต้องเหนื่อยมากส่วนทางด้านเซลติกครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมออาบดินไปแบบน่าเสียดายครับที่ สองประตูต่อสอง คู่นี้ครับเซลติกครับดูดีกว่าครับแล้วก็นักเตะพร้อมกว่า เพราะเจ้าบ้านวันนี้ครับตัวเจ็บเยอะครับแล้วก็เรทราคาที่เปิดมาเนี่ยผมว่ามันสูงไปครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง คู่ที่สองครับเป็นทางด้านไลป์ซิกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลิเวอร์พูลครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองครับที่สนามเรดบูลอารีนาแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ ศูนย์จุดห้า คู่นี้เคยเจอกันมา สาม เกมครับ และก็เป็นลิเวอร์พูลครับที่ชนะทั้ง สาม เกมเลยครับ นัดล่าสุดครับไลป์ซิกเปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่ ห้า ประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดครับไลป์ซิกแข่งสองครับแพ้สอง ได้สาม เสียห้า ไม่มีคะแนนเลยครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ของตาราง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับแข่งสอง ชนะสอง ได้ห้า เสียหนึ่ง มีหกคะแนนอยู่ที่ ห้า ของตาราง วันนี้ครับไลป์ซิกครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ มีโอเพนด้าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีเซลโก้กับไซมอนครับยืนซ้ายขวาช่วยกันปั้นเกมลุก ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีโชต้าครับยืนเป็นหน้าเป้า และมีซาร่ากับโซบอตไลครับแล้วก็กัตโปครับยืนเป็นสามประสานในแดนกลางช่วยกันทำเกมลุกเรามาดูห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านไลป์ซิกครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปชนะไนท์มาได้แบบสบายๆครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับห้านัดล่าสุดครับชนะห้าเลยครับแล้วก็นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนชนะเชลซีไปได้แบบ วี เอ อาร์ ช่วยชีวิตไว้หลายจังหวะเลยที่สองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ครับสูสีกันมากครับสองเกมล่าสุดครับต่างคนต่างเก็บชัยชนะมาทั้งคู่ครับแต่ฟอร์มที่เคยเจอกันมาครับลิเวอร์พูลครับดูดีกว่าเยอะครับและเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเอาอยู่ครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ คู่ที่สามครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของคืนนี้ครับเป็นระหว่างทางด้านบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองตรงครับที่สนามโอลิมปิกยูริสกุมปันครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านต่อเสมอสถิติห้านัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาครับบาเยิร์นครับชนะห้าเกมรวดเลยครับและนัดล่าสุดครับบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับและก็โดนตั้งแต่สิบนาทีแรกครับจบเกมแพ้ไปสามประตูต่อศูนย์ครับแบบสู้ไม่ได้เลยตารางคะแนนล่าสุดครับบาร์เซโลนาครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้หกเสียสองมีสามคะแนนอยู่ที่สิบหกของตารางส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้เก้าเสียสามมีสามคะแนนอยู่ที่สิบห้าของตาราง วันนี้ครับบาร์เซโลนาครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีเลวานครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมียาเมากับฟาดิครับและลาฟินยาครับยืนแดนกลางครับช่วยกันทำเกมลุกส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับมาในแผนเดียวกันครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับมีแฮร์รี่เคนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีมุลเลอร์กับโอลิเซ่ครับยืนแดนกลางช่วยกันทำเกมลุกเรามาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มเซบีย่าไปแบบสบายๆครับที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มสตุตการ์ดไปแบบสบายเช่นกันครับที่สี่ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับและฟอร์มห้านัดล่าสุดของสองทีมเนี่ยก็ดีมาทั้งคู่ครับและนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะกันมาเยอะแต่สถิติการเจอกันครับเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับดูดีกว่าครับแต่วันนี้ต้องมาเล่นในบ้านบาร์เซโลนาที่ฟอร์มกำลังดีคู่นี้สูสีกันมากครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านแอตมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลิวครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบหนึ่งทับ หนึ่งจุดห้า สถิติคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับตารางคะแนนล่าสุดครับแอตมาดริดครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้สองเสียห้ามีสามคะแนนอยู่ที่ยี่สิบสามของตารางส่วนทางด้านลิวครับแข่งสองครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้หนึ่งเสียสองมีสามคะแนนอยู่ที่สิบแปดของตารางวันนี้ครับแอตมาดริดครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับมีซองเธอครับยืนคู่กับคอเรอาช่วยกันเล่นในแดนหน้าส่วนทางด้านลิวครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีเดวิดครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีเจโกวาครับกับซาลิอุยครับยืนซ้ายขวาเรามาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านแอตมาดริดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเลกาเนสไปได้แบบไม่ยากครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านลิวครับชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดครับออกไปเสมอโมนาโกมาแบบไร้สกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์วันนี้ครับแอตมาดริดครับได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านครับแต่ฟอร์มในบ้านนัดล่าสุดครับก็เล่นดีอยู่พอสมควรครับแต่เรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันสูงไปครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านเบนฟิก้าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเฟยนูร์ดครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองครับที่สนามดารุยครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง คู่นี้เคยเจอกันมาสามเกมครับเป็นทางด้านเบนฟิก้าครับชนะหมดเลยทั้งสามเกมครับนัดล่าสุดครับเบนฟิก้าครับเปิดบ้านถล่มเฟยนูร์ดไปแบบหมดทางสู้เลยครับที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับตารางคะแนนล่าสุดครับเบนฟิก้าแข่งสองชนะสองได้หกเสียหนึ่งมีหกคะแนนอยู่ที่สามของตารางส่วนทางด้านเฟยนูร์ดครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้สามเสียหกมีสามคะแนนอยู่ที่ยี่สิบสองของตารางวันนี้ครับเบนฟิก้าครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีอีมาเรียครับปาฟินดิตครับแล้วก็เคเลนครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนทางด้านเฟยนูร์ดครับมาในแผนเดียวกันครับ สี่ สาม สาม มีอูเอดะครับปาเซาครับและออสมานครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าเรามาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านครับเบนฟิก้าครับชนะห้าเลยครับนัดล่าสุดครับออกไปชนะเพวิเดต เอฟ ซี มาแบบไม่เหนื่อยมากครับที่สองประตูต่อศูนย์ส่วนด้านเฟยนูร์ดครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะอีเกิลมาแบบถล่มครับคาบ้านเลยที่ห้าประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับสูสีกันมากครับแต่วันนี้ครับเฟยนูร์ดครับตัวเจ็บเยอะครับแล้วก็น่าจะมีปัญหาในการจัดตัวลงในวันนี้ครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง สรุปห้าตัวโชว์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านเซลติกครับคู่ที่สองครับให้ไปทางด้านลิเวอร์พูลครับคู่ที่สามครับไปทางด้านกำแพงสูง สองจุดห้า ได้เลยคู่ที่สี่ครับให้ไปทางด้านแอตมาดริดครับและคู่สุดท้ายครับไปกำแพงต่ำ สามจุดสองห้า ได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมด้วยนะครับขอบคุณครับ